เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินสบายใจได้เลย แม้ว่าจะอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือน แต่คุณก็ยังสร้างรายได้ได้เรื่อยๆ และหากคาดหวังโชคลาภก็จะมีโอกาสสมหวังอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานของคุณอัดแน่นถาโถม จนบางโมเมนต์ก็ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ มีปัญหาจุกจิกบ้าง ต้องอดทนและจะฝ่าฟันไปได้ ส่วนคนโสดจะประสบความสำเร็จได้อย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจมอยู่กับงานจนทำให้ห่างเหินเรื่องของความสัมพันธ์รัก ส่วนคนโสดสถานะอย่างเป็นทางการก็คือโสด เพราะยังไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินเหงื่อซึมหน่อย จะมีรายการใช้จ่ายเข้ามาจ่ออีกเพียบ เรื่องของการงานมองเห็นความสำเร็จลอยมาแต่ไกล เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเลยก็ว่าได้ การงานอาชีพของคุณก้าวหน้าและสมหวัง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดี โปรไฟล์ดี และศีลเสมอกันอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินกระแสเงินสดไหลเวียนสูงมาก โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าขายทำธุรกิจก็จะได้มีรายได้มาก เรื่องของการงาน การงานของคุณเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ เพราะคุณกำลังได้เผชิญ และรับผิดชอบงานใหญ่อีกไม่ช้าไม่นานแล้ว ซึ่งงานนี้จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นเรื่องปกติมีเรื่องเคืองกันบ้าง แต่หากปรับความเข้าใจกันได้ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนต่างวัย แต่ก็ปรับตัวเข้าหากันได้ดีมากสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินยิ้มแก้มตุ๋ยเลยก็ว่าได้ ช่วงนี้คุณจะหาเงินได้มาก อีกทั้งยังมีโชคลาภใหญ่เข้ามาชื่นใจอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานกลับสู่จังหวะดวงขาขึ้นอีกครั้ง คนเกิดวันพุธมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่และยิ่งใหญ่กว่าเดิม และผลงานครั้งนี้สร้างชื่อกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณเลยทีเดียว ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากก่อนหน้านี้ทะเลาะกันมาก่อน ทุกเรื่องก็จะคลี่คลายลงได้ในที่สุด ส่วนคนโสดจะได้พบรักแบบกระทันหัน แม้ว่าวัยต่างกันเล็กน้อย แต่เขาคนนี้ก็มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินฐานะการเงินของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ หากคาดหวังเรื่องของโชคลาภก็จะได้รับตามที่คุณปรารถนา เรื่องของการงานมีโอกาสได้พบเจอกับความสำเร็จเกินความคาดหมาย ดวงการงานของคุณดีขึ้นสุดพลัง ความเฮงแซงหน้าใครๆ แบบไม่ติดฝุ่นเลยทีเดียว รักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเข้าใจกันดี มีความสัมพันธ์ผูกพันกันแยกจากกันไม่ได้ ส่วนคนโสดจะได้พบเจอกับคนที่ดึงดูดความสนใจ เป็นอย่างมาก แม้ภายนอกจะดูธรรมดา แต่จริงๆแล้วกลับน่ารักเอามากๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามามาก ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ หากลงทุนดีๆ ก็จะมีโอกาสมีเงินงอกเงยมากขึ้น เรื่องของการงานช่วงนี้โค้งสุดท้ายปลายเดือนงานสำเร็จดีมาก ยิ่งคุณทุ่มเทไปสุดกำลังขนาดนี้ ยิ่งทำให้พิชิตเป้าหมายได้ไวขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้ว่าจะมีปัญหาบ้าง แต่ถ้าผ่านครั้งนี้ไปแล้ว ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเข้าใจกันและรักกันยิ่งกว่าเดิม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินเป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาล แต่ก็ควรวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี เพราะรายจ่ายของคุณมาแบบไม่ทันตั้งตัว เรื่องของการงานดวงการงานของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีแบบไม่ธรรมดา อีกไม่นานคุณจะได้รับผิดชอบงานใหญ่ ซึ่งคุณก็สามารถจัดการได้ทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังคงเป็นคู่สร้างคู่สมที่คอยให้กำลังใจกันและกันในทุกๆเหตุการณ์ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้กระโดดลงจากคานเร็วๆนี้ เพียงแค่คุณเปิดใจรับคนดีๆเข้ามาสักครั้ง ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ